สบายดีพออุบลปีเบอร์สุดสุดพนเนาะก็ยินดีต้อนรับขอสุขสบายนะนี personas, um, them, so, then, then to to uh ่ก huh. uh. ็มาหอมาเทนน้องสาวโปว์อทีเรียบ้อยแล้วเนาะกมาตอนนี้เนาะก็คือเพลินกับกอึ้นแล้ยงนะพี่น้่งมากคุเนาะคืชาวไรมาเมื่อก่อนิ่ยังมุ่งหลังคาเราแต่มาตอนนี้คือแบบกอกระชินนี่นะพี่น้อง สบายดีเด้อตู่ยทำตู่โซบี้ตูน้องโซวี้สบายดีเนาะ ือบุคคลเห็นเจ้าชอวงมัไปใช้ไปเวียดมีเวียดบ่เนี่ยบอ๊ะเกี่ยวกับเก่าใช่ไหมโอ้ค่ะกระแล้วค่กระแล้วไป่ฐานตูวตัวพี่กับตัวคัมไปชอยลงไปจากมือไปลายไขราคางัวงสองตัวค่ะบเห็นเจ้าโอ้ยเนาะเชิดได้แน่นพี่เนาะโอ้เิดได้ปีหน้าเนาะโอ้เลยปีหน้าเนาะแล้วไปไหนแล้วคือวัยเนีอยหรือเปล่คืนไข่บัวมาเมื่อหนึ่งเกือบแล้วนี่เพราะว่าตอนไข่บัมาหนายังมุ่งลังค้าอยู่แต่ว่ามาตอนนี้สิเล่อเนาะ ้าสบายดีเด้อสางบาเดีเด้อสาง้มาไปเยวัก็เร แข้งหนึ่งชิ้นนิดน้อยแค่นี้อ้าวสบายดีเธอเธอไปเด้อตุสิดโดยสบายดีสบายโดยสบายดีจะเป็นงานเท่านี้หน่อยนะเแข้งคือมือมามือบ่มาเด้อนี่เออโอ้ทำมือได้ยายกับบุเรมมาไปทางอื่นไปทางอื่นบ่นี่สว่างสบายดีเด้อสว่างไปข่าวปีนี้แต่บ่ก่ ไปเด้อสังแกตุโอ้ยกระเบื้องวงบานประตูครบบสังแก้วอันนี้คือเพอ่์จิโก้หันผ้าเรือจังไดใช่ไหมสังแก้ว กะเทิบเดนลงกระเทอบเแห้งผ้าเนาะอาซาลจคนลูก์เลูกซิงใช่บ่ได้ลูกซิงคนเดียวบดรโมเดิร์นยู่โมเดิรยูนีะเป็นนึงเป็นลงมาเนี่ยกระเทิบมันขี้มันกเคื่อนแค่ดถุงแต่ต้องงแกนต้เงยวยูตัิเพ้ขึ้นมาเนาะตอเงยวยกนำมสเม เสีเมตรเนาะชานแล้วเนาะเชื่อกันบ้านี่กับยังจัแก้วดงร้านนเป็นยังนี่คนเปนยังอันนี้ไอ้คนกำลังเห็นติดตั้งเส้าดินเพื่าวหม้จันแก้วเอากเอาใส่เาดินเลยอลินนั่นบอตามเท้าหน่อยม่สร้างจับ แมนมามากร<า><า>ะ่ะ<า><า>งีนะจะไ้อ่ประแมนแมนประาที่คานพิงเลยเนาะปมว่าทิีมงานเป็นหลายคนเนาะน้นองตัวบี มื้อนี้ก็นานสะิโอแล้วเนาะพี่นอนะ้องเนาะแต่อีกอีก,อกมื้อนีนะ้เนาะเพิ่นกาสีเพิ่มเสาปอก็ถือออกมาทางหนาตามเสาเนาะเพราะว่าทีมงานเพิ่นกะหลายคนเนาะแต่าาคณะน่าคอมเมชพี่น้องไปรอเพิ่งขางนั่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็นเพิ่นกำลังกำลังเทค่าเนาะแต่ว่าขางนี้เพิ่นแกใหม่แล้วเนาะ ถ้าสิบบริกอคือขางนั้นเนเพะวากำลังเอคานมันเ,เ,เ,นเ,เหนน่นี่เนหลังบา้าเนาะหลังบ้ามันจะดีปรนตูออกมาเนาะสปายดีเดอร์สัง่ง ขางนี่ปัญหากระเทียขางเมื่อนี่เนาะิ่นก็ิได้ก้แต่ขางนี้เนาะขางนี่ได้ขางที่ข,างน,นะข,า,งขางนั่นเนาะเพราะว่าขางนี้กับขางนั้นเิ่นเป็นมือานมือนม่อเช้านี่เนาะขาเมื่ออื่นเนาะคงชิดเดแกะไม่ออกชิได้กโด้ขางนี่เนาะ <S <S สิษยาขอไปเปิงทางในเนาะสบาดีเดอร์สางยเดมาแล้วรู้ยหมนี่ยืดีไม่ยืดมาแล้วจะได้ยืนเนาเนาะ เกิดอะไรขึ้นหัวน้องตุ้บเป็นเพราะอะไรช่างน้องตุ้บีเยน้องตุ้บีอยาตัวมันวา้อะไรอะไรนะโอยากชอยเพิ่มน้องตุ้บีอีกูัวอ้โติดแต่ขับอีกแนเนาะมู่เรี่องการดอยู่เทื่องการดุเยน่เรี่งกั้นง่ายตนแล้วเฮ้ยเนาะที่แรก็่นี่ลงกังน่แมนความควาอันนี้ผมคือเห็นอย่างนี้ พคตท่ขาน้องเท่ข้านาเนาท้คืเพื่อนนีต้องเห็ดแบบนี้ทุกลังต้อนทุกลังเนาะมันชีได้แน่ๆคีประมาณนั้นเลยเนาะเซลล์เข้าอันนี้เลยเนาะที่าที่นี่เลยที่หัวี่ทองเลยเนาะเดียวเลยตนกีมี้จะเไวไม่รู้เนาะร่างายกาง ไม่ต้อเสียม่ต้องข้าวแล้คเนี่ยเนาะเผืพี่ข้าวข้ากข้าวขึ้นชั้นขึ้นุั้นขึ้นชั้นข้นชั้นขึ้นชั้นขึ้นชันขึ้นชั้นเผือปนวันตุคขันตุคันตุคขันตุคันตุคันตุคขันตุคขันตุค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 ัน ก็ลงสบานนี้แกวันสบายสบางยิงกับปะตัง้นลึกโอ้าซาคนแบบมืนงหลังคาอีกน้อยนึงกับสิเล่แลแ่พี่น้องมุงสิแมนบาชุดทยเนาะต้องเก็บพนากในเรียบร้อยเพราะว่าคนมุงมาแต่ขางี้เนาะมุงมาแต่ขางี้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ปุ่ยวุ่ยปูนกอยปุ่ยฝุยป่นะกอยม่อบอบอน่ะนั่งดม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 ดกดยปมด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 ่ดมมามดมกอยมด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 ม่มกมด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 มเมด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 กดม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 มดมดมดมกมมมอยม ดูบีโอ้จะตงเอามือจจมลงเบิงค่ะปะมันแห่งบอไปว่าย่างกัผักกาดที่จีนี่ไปจัง่อยอันใหม่ดูตรงเสียบัวเจ้าหายคนเดือดคน เอาพี่น <wind> sure okay. mm ้องก็ฝูครบก็บบอลควบคู่กับพุทคือผสมปูนผสมเนาะปูมุ้งหลังชากับมุ้งหลังชาก็คือแบบแบ่งงานกับเหตคนละงานเลยเนาะคุณนั้นก็เนาะพุทฟองกับเล่ไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะก็จัดเทียนพาร์ทพี่น้องเสร็จก็จะได้เอากระเบื้องเอาไม้เอาบานประตูลงเนาะ

กะโลงไงมันมีน้ำบ่อขันบ่มีกะง่ายร่อนร้อนกะลงเป็นบ่อตู้กะโลง

Terima kasih telah <laughs> menonton! เพิ่งเพิ่นกระยิงสวารเนาะเอาตู้คำจะขึ้นงอยงเตียงนะเขาคอยให้เอฟซีบัง่มสูงโอสันบอผู้พี่น้องเพิ่นขึ้นงอยเตียงกูเนาะเพิ่น่มสูก็ได้ขึ้นงอยเตียงเนาะเาเขาเอินว่าลายยศหนามาสังเกต มียังตมีอะไรนีจะกลองสาเก่เจ็ดกลอง จะเป็นลมๆเนาะพี่น้องเนาะลมลมเนาะการเก็บตรงใบไม้เนาะมองบไม้ยีลมคอยทีมงานเป็นลายเนาะพอีกจุ่มหนึ่งก็ไปคนกระเบื้องคนไม้คน ปาดประตูเนาะอีกจุ่มหนึ่งก็ไปควัดดินอีกจุ่มหนึ่งก็ก่อเนาะโอ้นะเนาะเดินสาบวัวนี่วองไว้ขนาดเนาะพี่น้องนะเนาะเฮ็ดเริ่มเฮหตยเนมัวหงอนเดือนเนะากะกะบ่ฮู้ว่าจักเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าซาไลกะมาตั้งแต้ที่เริ่มมุ่งลังคายังบ่าขันแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้คือแบบใกล้สิแล้วเนะี่ยเนาะ สบายดีเด้อไหมค่ะดีมนโนแกงไก่โดยซาบัวบปอยู่ว่แม่เปิดเพิ่นไปกินโนโอ้เพิ่นไปแต่เศร้าเพิ่นบ่โดยเอาทั้งลูกสาวว่าได้ไปโรงเรี้ยบอ่ะล่ะอยู่นั่นคือคอยแม่แม่บ่โอ้แม่ให้อยู่โดยหัวไก่กันเนาะเพื่อให้มาสมัครบ่แม่โดยทำอะไรมแล้วนะโอ้ ไก่ซื้อบ่หรือไก่ยงเองนี่ซื้อไมลบ่มีกระเจงุดตายบุา่างมาเบิ่งน้อเพื่อนเหยกระเบืองอีกรอบเพราะว่ากระเบือกะายนั่งยิบุ

เป็นกระมุงแล้วทีเดียน้อยแน่โอ้มุมนี่มืดอี่นอกโอเคนะพี่นอกที่ับคี่ปีด้วยขอยกคลิปไปก่็ว่วยพ่อไปคลิปหนาเด้อถ้าว่าคลิปพลาดพอพิดก็ต้องขอโทษขออภัยเอซีเบัสสุขสุขนกาเข้ามาแล้วกับฝาพ่อแม่พี่นอกก็หลาบเจเชและที่สำคัญกระเบื้งโคสต์ใก่ใสซาบุนลายเน่เด้อถ้าว่าซาบุนลาี่ส ต้องขอโทษโอวพายอีกทีอีกรอบเนาะสำน,นับลิปนี้ขอการเข้ามาสบายดี